ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ตำบลอ่างศิลาจังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ
ค่ะ
โดยมีชาวบ้านฝันเห็นวิญญาณมนุษย์โบราณมาขอให้ไปช่วยขุดหลุมค่ะ และเมื่อไปขุดตามความฝันก็ปรากฏว่าพบโครงกระดูกบรรจุอยู่ในไหโบราณตามความฝันค่ะ ที่บริเวณทุ่งนาบ้านอ่างศิลา ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นที่นาของนางปราณีและนายสหัสพรมาพงศ์ซึ่งสองสามีภรรยาได้ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณและเครื่องประดับ เป็นสร้อยข้อมือทำด้วยทองสำริด ด้านนางปราณีเล่านะคะว่าตนเองและสามีฝันเห็นวิญญาณมาขอให้ไปช่วยขุดที่บริเวณทุ่งนา และนำสังขารขึ้นมาจากใต้ดินเพราะบอกว่าอยู่มานานกว่า สองพัน ปีแล้วอยากไปผุดไปเกิด จึงได้ชวนลูกและสามีไปขุดตามที่ฝัน พอขุดไปได้ประมาณหนึ่งเมตร ก็พบโครงกระดูกและเครื่องประดับบรรจุอยู่ในไห พร้อมกันนี้ครอบครัวของตนเองยังได้ขยายพื้นที่ขุดในบริเวณใกล้เคียงกัน ก็พบไหบรรจุโครงกระดูกอีกสามใบ จึงได้นำขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ นอกจากนี้ในที่นาของนายนามแก่งอ้วน ได้ฝันในลักษณะเดียวกันกับตนเองด้วยนะคะ และได้ไปขุดก็พบโครงกระดูกบรรจุอยู่ในไหอีกสามใบ มีกระดูกมนุษย์โบราณบรรจุอยู่ แต่ว่าไม่มีเครื่องประดับ พร้อมกันนี้ในที่ดินดังกล่าว ยังมีไหฝังอยู่อีกหลายใบ ฝังดินอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ขุดขึ้นมา เพราะว่าต้องการให้หน่วยงานทางราชการเข้ามาขุด ไม่ให้ไหและโครงกระดูกได้รับความเสียหาย เพื่อที่จะได้เก็บไว้ให้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าแก่เยาวชนรุ่นหลังๆต่อไปค่ะ
ค่ะด้านนาย